สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ปอนก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่เมอร์ไลออนนะครับนั่นไง <laughs> คนเยอะมากอย่างกระมดอย่างปวก เนาะ นี่ ที่ต้นนี้ก็สวยนะครับ เห็นไหมพ่นน้ำอยู่ แต่คนเยอะมาก มันก็เป็นเหมือน เวิ้งน้ำเนาะ แล้วก็มีเมอร์ไลออนตัวใหญ่แค่นั้น คนเยอะนะเดี๋ยวไปถ่ายอีกมุมนะครับ คนเป็นแสนจ้า อ่ะไปไป ข้างในด้านนี้ก็จะมีสวนอยู่นะครับเนาะ นี่ เข้าไปดูด้านในอีกที นะครับ เมอร์ไลออนนะครับ โอเคสำหรับคลิปเที่ยวเมอร์ไลออนพรขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวปอนพาไปที่อื่นต่อนะครับสวัสดีครับ